รัชกาลที่3นะครับเป็นช่วงที่มีการสร้างจิตรกรรมเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูก็คืออาจจะเยอะที่สุดในช่วงรัตนโกสินทร์เลย มีทั้งงานที่สืบทอดประเพณีมานะครับแล้วก็งานที่ แสดงออกแบบใหม่ สำคัญเลยก็คือตัวของรัชกาลที่3เนี่ยมีการเขียนเรื่องราวต่างๆออกมาหลายเรื่องนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างเก่าหรือเรื่องอย่างใหม่ที่แสดงออกมาก็ล้วนแต่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างขึ้นในสมัยของพระองค์ ตัวของวัดนี้ครับถ้าเกิดคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับถ้าเกิดมาเที่ยวแถว เขตนี้ครับก็ต้องมาเที่ยววัดสุวรรณารามเหมือนกันนะฮะ ที่ตัววัดแห่งนี้มีความสำคัญหรือพิเศษก็คือตัวของงานจิตรกรรมนะครับมันเป็นงานที่ สืบทอดแบบประเพณีอยู่นอกจากจะออกแบบอย่างใหม่แล้วก็ยังคงงานประเพณีอยู่ด้วยอาคารแห่งนี้ก็คือพระอุโบสถนะครับก็จะมีตัวของงานจิตรกรรมที่เป็นเรื่องราวหลักๆก็จะเป็นทศชาติชาดกนะฮะภาพไตรภูมิโลกสันฐานนะครับแล้วก็ตัวของภาพมารผจญ นอกจากเรื่องราวหลักๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าแล้วนะครับมันก็จะมีภาพที่เราเรียกว่าภาพกากนะฮะก็จะสอดแทรกเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงกลุ่มของอาคารงานก่อสร้างต่างๆอะไรพวกนี้ฮะซึ่งมันจะได้เห็นถึงอิทธิพลของกลุ่มคนที่เข้ามาด้วยแล้วก็วิถีชีวิตของคนในสมัยรัชกาลที่3เองครับผม ความโดดเด่นของที่วัดสุวรรณารามนะครับตัวของฉากที่เกี่ยวข้องกับเวสสันดรชาดกเนี่ย พิเศษตรงที่ว่ามีการวาดถึง13กันครบกันของเรื่องราวเลยนะครับ ก็วาดอย่างละเอียด ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องก็ว่าได้นะฮะไม่ใช่แค่เหตุการณ์ใดสำคัญมาเขียน ภาพทั้งสองท่านเนี่ยมีความโดดเด่นเรื่องของเทคนิคและวิธีการนำเสนอทองอยู่เนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะเป็นช่างไทยฉะนั้นเนี่ยตัวของงานเนี่ยก็จะออกแบบที่เป็นแบบไทยนะฮะมีความนิ่งมีความละเอียดคงแปะเนี่ยจะเป็นช่างที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็น สืบเชื้อสายจากชาวจีนเทคนิคต่างๆหรือลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะฮะก็จะมีภาพมีการเคลื่อนไหวดูมีอารมณ์ดูมีความรู้สึกสองท่านนี้ก็ฝากฝีมือไว้เหมือนกับแข่งกันด้วย อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยครับเราไม่รู้ เราก็เหมือนกับมันเที่ยวก็ไม่สนุกนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้เรื่องราวหรืออะไรพวกนี้เราไปเที่ยวตามแหล่งโบราณสถานอะไรพวกนี้เราก็สนุกได้ และอีกอันหนึ่งคืองานพวกนี้ครับมันเหมือนกับฝึกวิธีคิดของคนด้วยเพราะว่าตัววิธีคิดในการศึกษาและอธิบายประวัติศาสตร์พวกนี้ครับมันต้องผ่านขั้นตอนมาเหมือนกัน นะครับใช้หลักฐานอะไรเชื่อถือได้ไหม เราจะนำเสนอหรืออธิบายอะไรมันยังไงออกมา การฝึกวิธีคิดแล้วก็สามารถทำงานอื่นต่อไปอื่นได้ไม่ใช่แค่งานประวัติศาสตร์อย่างเดียว